พูนครับ สูงมาก หนึ่งร้อยสี่สิบเซนน่าสิได้ครับในช่วงนี้ ความยาวของแปลงนี่อยู่ประมาณ โอ้พี่น้อง สองไร่ครับแปลงนี้ แต่ราคายังบ่ทันฮู้นะครับผม ราคายังไม่ทราบเลยนะครับ ชัดเจนครับดกครับถือว่าดกมากๆครับผม นะครับ นี่คือพันธุ์สีดาครับพี่น้อง ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง ตอนบ่ายๆนะครับผม สวัสดีมื้อนี้อ่ามื้อพายุเข้าพอดีนะครับพายุเข้าอีสานพอดีครับแถวห้วยแถลงแถว โคราช ตกปล่อยๆครับแต่ว่าอุณหภูมิก็ลดฮวบ นะครับ เฮ็ดให้อากาศ ช่วงนี้แทบจะบ่มีแดดเลยครับ เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับกับมะเขือเทศ นะครับมะเขือเทศแปลงนี้เป็นสวน อ่ามะเขือเทศอายุห้าสิบมื้อครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามะเขือเทศห้าสิบมื้อ นะครับ วิวัฒนาการของเขาหรือว่าการเจริญเติบโตของเขา ไปฮอดไสแล้วไปครับพี่น้อง นี่ครับผม มะเขือเทศห้าสิบมื้อนะครับ อายุห้าสิบมื้อพี่น้อง สองไร่ นะครับ ห้าสิบมื้อนี่ ต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับว่าแปลงนี่ปลูกทั้งอ่ามะเขือเทศสีดาแล้วก็มะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าปลูกพร้อมกันนะครับปลูกหมู่ปลูกมือเดียวกันเลย นะครับแต่ สองสายพันธุ์นี้มีความแตกต่างกัน นี่ครับอันนี้เป็นพันธุ์สีดา นะครับ นี่ครับพี่น้อง ติดลูก ชัดเจนครับดกครับถือว่าดกมากๆครับผม นะครับ นี่คือพันธุ์สีดาครับพี่น้องนี่ครับผม ดกทุกต้นครับ ความสูงของเขาประมาณ ร้อย ครับประมาณเมตรหนึ่ง นะครับเมตรน้อยๆนะครับความสูงของต้นเขานะครับ นี่ครับ ดกทุกต้นครับ ต้นหนึ่งแตกกิ่งแตกแขนงออกเป็นยี่สิบสามสิบกิ่งได้ครับพี่น้องพุ่นครับ แปลงนี้ปลูกผสมกันสองสายพันธุ์ เฮ็ดให้รู้ว่าความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์ มันต่างกันเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นอ่า สีดาล้วนๆนะครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ ถือว่าเป็น ผลที่น่าพอใจนะครับ ของการติดลูกติดดอกนะครับ ถือว่าดก นะครับ ถือว่าดกพอสมควรเลยครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ให้ปุ๋ย เร่งดอกเร่งผล มื้อนี้อย่างที่บอกพี่น้องอากาศดีๆนะครับผมฝนบ่อ่า ฝนบ่ตกแล้วนะครับ ตกเฉพาะช่วงเช้าๆสายมาฝนก็บ่มีแล้ว ครับ ดกอย่างคักนะครับผม นี่ครับ ที่นี่สิพามาเบิ่งพันธุ์ลูกท้อนะครับ พันธุ์ลูกท้อ เขาจะมีความอ่าเจริญเติบโต คือว่าระยะเวลาในการเจริญเติบโตนี่ใช้เวลานาน กว่าพันธุ์อ่าสีดา นะครับ สังเกตเบิ่งจากต้นเขานะครับ ยังยังยังเขียวยังแตกยอด ยังแตกยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือพันธุ์ลูกท้อ ลูกที่ติดของเขานะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ สีมันก็จะคนละแบบ ของมะเขือเทศสีดา มันจะคนละแบบกันเลยครับ เพราะว่าลูกท้อเขาจะ เขียว ลูกโตลูกใหญ่ นะครับ ถ้า บำรุงดีๆ ลูกเกือบเท่ากำปั้นนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้อง แนมเบิ่งแบบนี้ครับผม อันนี้ลูกท้อ นี่ครับลูกท้อ ลูกท้อจะถึงนี่ พอถึงพันธุ์อ่าสีดานะครับ พันธุ์สีดาลูกเขาจะต้นเตี้ยกว่า ลูกเขาจะต้นเล็กกว่านะครับ แล้วตอนนี้เขาออกดอกเต็มเลยครับ พันธุ์สีดา นะครับ ก็แสดงว่าสีดานี่น่าจะได้เก็บก้อนลูกท้อแน่นอนนะครับ เพราะว่าลูกท้อตอนนี้ดอกเพิ่มเริ่มออกจางๆ เริ่มออกบ่เต็มที่ปานใดนะครับ แต่ สีดานี่ออกเบิดแล้ว นี่ครับ พันธุ์สีดาพันธุ์ลูกท้อ ลูกท้อเขาก็ยังยอดเขียวยอดอวบ ยังแตกต้นแตกหน่อแตกกิ่งแตกแขนงได้เพียบเลยครับ นี่ครับ ความสูงของลูกท้อตอนนี้ อยู่ประมาณถึง นี่ครับ เราจะให้เบิ่งความสูงเขาครับพี่น้อง ครับผมนี่เป็นความสูงของพันธุ์มะเขือเทศอ่าพันธุ์ลูกท้อนะครับ ประมาณร้อยสามสิบเซนได้ครับ ประมาณหน้าอกของผมเลยครับผม จะสูงกว่าพันธุ์มะเขือเทศพันธุ์สีดานะครับอันนั้นเต็มที่แต่ประมาณเมตรหนึ่งก็เริ่มเครือเริ่มแก่เริ่มติดดอกเริ่มสร้างสร้างลูกครับนี่ครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจพอสมควรครับ เพราะว่าถือว่าดกถือว่างามแล้วก็อากาศช่วงนี้ช่วงมีนานะครับ เจอร้อนพักหนึ่งครับ ดอกเขาก็จะร่นพอดีช่วงนี้พายุเข้านะครับ อุณหภูมิลดอีกอะเป็นผลดีกับมะเขือเทศโอ้ยพี่น้องสองไร่ครับแปลงนี้ แต่ราคายังบ่ทันฮู้เลยครับผม ราคายังไม่ทราบเลยนะครับ หลายคลิปที่ผมถ่ายลงไปนะครับ แปลงเก่าลูกสีแดงๆ ไม่มีราคานะครับ ลูกสีแดงๆตลาดบ่รับซื้อนะครับ เนื่องจากเอาไปแล้ว เขาบ่สามารถสต็อกไว้ได้โดน เขาบ่สามารถเก็บไว้ได้โดน มันจะเกิดการเสียหายคือมันเน่าเขาแม่ค้าสั่งมาเลยไม่เอาลูกสีแดงว่าซั่นเอาลูกเขียวๆติดอ่าเหลืองๆนิดๆแค่นั้นเองครับ เขาสามารถเก็บได้สามสี่มื้อถึงเขาขายออกบ่ทันระบายบ่ทันเขาก็บ่เสียหายคือจั่งลูกสีแดงนะครับ มื้อวานมื้อก่อนพายุเข้าพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้พายุเข้าดีนะครับที่สามารถจัดการระบบของการที่สามารถจัดการระบบของการขึงเชือกของการเฮ็ดนั่งร้านได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าแปลงนี้อ่าคือว่ามันต้องเจอกับพายุฤดูร้อนแน่ๆนะครับ ผมก็เลยเฮ็ดค่อนข้างที่จะละเอียด ก็เป็นผลดีครับ ถ้าเกิดผลผลิตทางการเกษตรเราบ่ล่มบ่เสียหายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันล่มนี่ลูกมันจะหล่นเต็มดินเลยครับพี่น้องมันก็จะกองดินแบบน่าเสียดายนะครับ เป็นที่น่าเสียดายมากๆ นี่ครับ ระบบนั่งร้านขึงเชือกค่อนข้างที่จะมาตรฐานครับแปลงนี้ลายขวาง ลายยาวนะครับ แน่นเปี้ย ศัตรูอีกอย่างหนึ่งของมะเขือเทศนะครับโดยเฉพาะมะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อ เวลาเขาสุก เวลาเขาสุกมันจะมีนกพวกนกกระจิบนก ขอดนกที่มันกินผลไม้ เขาก็จะแอบมา เจาะลูกกินเด้อพี่น้อง เจาะลูกมะเขือเทศกิน นะครับก็บ่เป็นหยังครับเขากินบ่หลายดอกครับมื้อละโลสองโล นะครับ เขากินบ่หลายดอก ให้เขากินไปเนาะครับเพื่อ สมดุลของธรรมชาติเขาก็มาจัดการ นงจัดการหนอน จัดการแมลงให้นำ นี่ครับ โอ้ แถวนี้สูงแฮงครับพี่น้องนี่ พูนครับ สูงมากหนึ่งร้อยสี่สิบเซนน่าสิได้ครับในช่วงนี้ ความยาวของแปลงนี่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเมตร แปดสิบเมตรได้เด้อครับพี่น้อง นะครับมันมีผลเวลาเฮาส่งน้ำนะครับเวลาเฮาให้น้ำทางสายน้ำหยดมันมีผล ถ้าเกิดสายน้ำหยดมันยาวเกินไปนะครับเวลาเฮาส่งน้ำไปมันก็จะไปถึงปลายทาง ช้า เพราะว่าสายมันยาวเนาะพอมันถึงช้าไอ้ตรงที่เฮาปลูกปลายแถวมันก็จะบ่งามส่ำ ต้นแถว นะครับระยะ ที่มันเหมาะก็ประมาณจักห้าสิบเมตร สี่สิบเมตรประมาณนี้ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ต่อสายน้ำหยดหนึ่งสายนะครับ มะเขือเทศก็จะได้รับสารอาหารรับปุ๋ยรับ อ่าอหย่างที่เฮาส่งไปทางสายน้ำหยดได้ดี นี่ครับ ประคบประหงมมาได้ห้าสิบมื้อแล้วเด้อครับพี่น้อง เดือนกว่าแล้วจะเข้าสองเดือนแล้วนะครับ ยังบ่ได้เก็บเลยครับก็บ่เป็นหยังครับช่วงนี้ราคามะเขือเทศยังบ่ดี ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน <laughs> นะครับให้ราคามะเขือเทศขึ้นงามๆขึ้นอีกจักน้อยก็ยังดีนะครับ แปลงนี้ก็จะได้ออกสู่ตลาดก็จะได้มาอัปเดตราคาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับเพื่อเก็บเทื่อนึงได้เทื่อละจักกิโลได้จักตันก็เดี๋ยวพี่น้องก็มาติดตามรับเบิ่งรับชมหรือว่าอยากปลูก มะเขือเทศนะครับเฮ็ดจั่งใดจัดการจั่งใด ทักมาถาม ครับคอมเมนต์มาถามได้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ พี่น้องที่มาเบิ่งมาชม นะครับ จะได้ก็ฝาก ติดตามฝากคอมเมนต์ฝาก Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตุ๊ต๊ะพาลุยด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ